ให้ดูนะครับว่า รถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำนะครับจมน้ำมาแน่นอนนะครับตัวนี้เปลี่ยนน้ำมันนะครับแล้วก็อีกอย่างนะครับรถ Toyota Vios เป็นอะไรที่ อะไหล่ถูกมากนะครับแล้วก็ทนไม่จุกจิกซ่อมง่ายนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับก็วันนี้มาพบกับผมนะครับเหมือนเดิมนะครับที่นี่คือกฤษฎากู๊ดคาร์นะครับผมก็จะมากับรถคันเล็กๆนะครับ ก็มีมาให้เลือกทั้ง2คันนะครับระหว่าง Toyota นะครับกับ Honda นะครับ ก็เป็นรถค่อนข้างจะเป็นรถตลาดนิดนึงนะครับเริ่มคันไหนก่อนดีครับเริ่มคันนี้ก่อนดีกว่านะครับคันนี้เป็นรถปี 2010 นะครับตัว J นะครับ Toyota Vios นะครับตัว J ปี 2010 ต้องแจ้งเลยนะครับว่ารถคันนี้เป็นรถมือเดียว นะครับให้ดูนะครับว่า รถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำนะครับจมน้ำมาแน่นอนนะครับตัวนี้เปลี่ยนน้ำมันนะครับแล้วก็อีกอย่างนะครับรถ Toyota Vios เป็นอะไรที่ อะไหล่ถูกมากนะครับแล้วก็ทนไม่จุกจิกซ่อมง่ายนะครับคันนี้นะครับก็จะเป็นแม็ก5ก้านนะครับดูสวยงามนะรถคันนี้นะครับดูสวยงามนะครับยางยังพร้อมใช้งานอยู่นะครับเป็นแม็ก5ก้านนะครับของ Vios นะครับแล้วจะเป็นก้านใหญ่นะครับแข็งแรงทนทานนะครับแล้วก็จะมีตัวไฟเลี้ยวนะครับอยู่ ที่ข้างรถนะครับแล้วก็จะบอกว่า VVTi นะครับก็คือวาล์วอัจฉริยะนะครับของ Toyota นะครับซึ่งเป็นเอกลักษณ์นะครับแล้วก็กระจกมองข้างนะครับก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะมานะครับมือจับเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับตัวนี้ยังใช้กุญแจนะครับเป็น กุญแจฟันปลานะครับตัวนี้เป็นตัว J เรื่องระบบไฟฟ้าก็จะน้อยลงนะครับแต่เรื่องสมรรถนะเรื่องความคงทนนะครับมันก็จะตามขึ้นมานะครับเพราะว่ารถที่ระบบไฟฟ้าน้อยลงจะมีปัญหาจุกจิกเรื่องระบบไฟฟ้านะครับไม่ค่อยมี นะมาต่อนะครับมาดูข้างหลังกันต่อนะครับดูนะครับดูมิตินะครับดูมิตินะครับดูสีนะครับสีเดิมทั้งคันนะครับเพราะว่าสีบอลเงินนะครับผมต้องเรียนแจ้งแบบนี้เลยนะครับถ้ามันโดนแดดนะครับประกายแดดนะแบบนี้ส่องเข้าไปสาดเข้าไปนะครับถ้ารถที่ทำมาเก็บมานะครับมันจะดูออกทันทีนะครับสีมันจะด่างนะครับแต่ตัวนี้นะครับดูได้เลยนะครับ สีนะครับสีบอลเงินนะครับแล้วก็มีประกายนะครับประกายมุกนะครับเห็นไหมครับ เห็นได้อย่างชัดเจนนะครับแล้วก็ลายเส้นต่างๆนะครับ เสมอไม่มีสีโป๊ใดๆนะครับสีบาง นะเคาะแล้วบางนะครับเสียงแบบนี้นะครับก็คือรถเดิมนะแล้วก็ตามนะครับรอยต่อต่างๆนะครับดูนะครับเรียบสนิทนะครับมาต่อนะครับสัญลักษณ์นะครับบ่งบอกไม่เคยผิดเพี้ยนจากตำแหน่งเดิมแล้วก็ตัวนี้ก็ให้ปีกหลังมาด้วยสปอยเลอร์หลังนะทำให้มันดูสวยงามขึ้นนะครับราคานะครับปี 2010 คันนี้นะครับต้องแจ้งเลยนะครับว่ามันเป็นรถบ้านมือเดียว นะครับรถบ้านมือเดียวนะครับปี 2010 แท้ๆนะครับขายให้ในราคา 239,000 บาทนะครับจากราคา 259,000 บาทนะครับมาต่อให้ดูนะครับไฟท้ายของเขานะครับก็จะเป็นตัวแบบนี้นะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับก็จะมีชุดแต่งนะครับก็คือสเกิร์ตนะครับสเกิร์ตรอบคันให้สเกิร์ตรอบคันมาด้วยนะครับตัว J ทีนี้เราจะเริ่มเปิดประตูนะครับให้ดูนะครับแผงประตู นะครับแผงประตูนะครับก็จะเป็นสีดำนะครับตัวนี้แต่สิ่งที่สำคัญนะครับมันยังให้กระจกไฟฟ้ามานะครับยังให้กระจกไฟฟ้ามานะครับท่านลูกค้าที่น่ารักทุกท่านนะก็ถือว่าออปชั่นเขาก็โอเคอยู่นะครับแล้วก็เซ็นทรัลล็อกนะครับแบบนี้นะครับต้องเป็นเซ็นทรัลล็อก นะครับ ให้ดูนะครับเป็นเบาะผ้านะครับเบาะ สวยๆนะครับไม่มีขาดนะครับแล้วก็เบาะเดิมๆนะไม่มีการยกไปเปลี่ยนยกไปทำใหม่แน่นอน นะครับให้ดูนะครับเพราะว่ารถคันนี้นะครับคนนั่งหลังนะครับสันนิษฐานได้เลยนะครับเป็นแบบนี้นะครับ ใช้รถอย่างดีก็คน2คนนะครับข้างหลังนี้ไม่มีคนนั่งหรอกครับเดี๋ยวผมลองขึ้นดูแล้วกันนะว่ามันแน่นหรือไม่เข้ามานั่งเสร็จปุ๊บนะครับตอนแรกผมก็นึกว่า Vios นะครับมันจะเล็กนะครับดูนะครับ ดูนะครับ เบาะนะครับอยู่ที่เสานะครับอยู่ที่เสากลางนะไม่ได้ลุ่นเบาะไปข้างหน้านะครับดูนะครับเข่ายังเหลือสูง175หัวยังไม่ชนนะครับนั่งสบายไปประมาณ4คน5คนนะครับก็ถือว่าสบายสิ่งที่ผมชอบมากนะครับถ้าผมขึ้นนั่งหลังนะครับรถพวกนี้นะครับมันยังเก็บรายละเอียดยิบย่อยนะครับดูนะครับ นะไว้ห้อยได้นะครับของเล็กๆน้อยๆนะครับแล้วมันบอกด้วยนะครับว่าตัวนี้รับน้ำหนักได้เท่าไหร่นะครับ4กิโลแล้วดูนะครับตามขอบตามซอกนะครับข้างในนะครับดูนะครับครับกาวเดิมนะครับสีเดิมทั้งคันสีบางทั้งคันด้วยอีกอย่างหนึ่งนะครับน็อตนี้เป็นหัวจีบ ตัวนี้เป็นตัวล็อกประตูนะครับเป็นตัวไว้ล็อกประตูนะครับเห็นไหมครับ ถ้ารถมันโดนมานะครับปึ้งเข้ามานะครับต้องรื้อเคาะใหม่ทำใหม่แล้วดูออกเลย นะครับแล้วก็สีข้างในนะครับบาง นะสีบางๆนะครับ ถือว่านั่งสบายนะครับถือว่านั่งสบายมา ให้ดูเดี๋ยวผมจะขึ้นฝั่งคนขับนะครับผมแผงประตูนะครับดำสนิทนะครับรถมือเดียวนะ ทุกอย่างนะครับองค์ประกอบหลักต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นภายนอกภายในนะครับอุปกรณ์ทุกอย่างที่ติดมากับตัวรถนะครับยังเดิมยังไม่เคยมาถอดเปลี่ยนมาแต่อย่างใดนะครับและสิ่งที่ผมชอบมากนะครับรถรุ่นนี้นะครับรู้ไหมผมชอบอะไรครับท่านลูกค้าที่น่ารักทุกท่าน นะ ใครที่กินกาแฟใครกินM100นะครับรถบางรุ่นไม่มี ต้องบอกเลยนะครับว่าไม่ใช่ จะมีทุกรุ่นนะครับที่วางแก้วได้วางน้ำขวดเล็กๆได้แล้วก็มีลมแอร์เป่า เหมือนเราเพิ่งซื้อหรือว่าเหมือนเราเพิ่งเอาออกมาจากตู้เย็นนะครับอะไรกันนั้นนะครับดูนะครับของเขานะครับดีไซน์ของเขานะครับ กดนะครับ สวยงามนะครับส่วนนะครับการออกแบบนะครับหน้าจอนะครับหน้าเรือนไมล์ของเขาจะไม่ใช่อยู่ตรงนี้ ทำไมก็ถึงได้อยู่ตรงนี้นะครับผมลักษณะของผมนะครับที่ผมขึ้นมานั่งแล้วไอ้นี่ความรู้สึกของผมนะครับถ้าอยู่ตรงนี้นะครับมันบางคนมันชินชอบมองเลขไมล์หรือชอบมองเกณฑ์เรื่องน้ำมันเรื่องไฟเรื่องอะไรต่างๆนะครับชอบมองนะครับบางทีมันก้มนะครับละสายตาจากท้องถนนแต่ตัวนี้นะครับเราไม่จำเป็นว่าเราจะต้องละสายตานะครับ เรามองแค่หางตาเราก็รู้แล้วนะครับ มองแค่หางตาเราก็รู้แล้วนะครับ นะครับจบไปเรื่องเรือนไมล์นะครับแล้วก็ช่องแอร์นะครับลมไม่มีหักนะได้ลมออกแรงมาก นะครับบอกได้เลยนะทุกอย่างนะครับ ยังโอเคนะครับพร้อมใช้งานทุกอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นพวก ตัวเล่น MP3 นะครับพวกใส่ดิสนะครับเลือกวิทยุต่างๆนะครับแล้วก็ระบบแอร์นะครับก็จะเป็นลูกบิดนะครับ จะเป็นอยู่3จุดนะครับลูกบิดตัวนี้นะครับจะเป็นแรงลมนะครับแล้วก็ปรับลม จากทิศทางนะครับแล้วก็อุณหภูมินะครับแล้วก็ให้ไล่ฝ้ามาด้วยนะครับข้างหลังเวลาฝนตก นะบางทีเราขับรถฝนๆนะครับแล้วก็อากาศนะครับฝ้ามันก็จะขึ้นนะครับตัวนี้ก็จะให้ฝ้ามาส่วนที่จะได้มานะครับอีกอย่างหนึ่งก็คือเกียร์ ระบบเกียร์ทนอยู่แล้วนะครับเป็นระบบเกียร์ของ โตโยต้านะครับเป็นแบบขั้นบันไดออโต้นะครับพวงมาลัยนะครับก็ยัง ไม่เปื่อยไม่ยุ่ยนะครับยังจับนะครับลายยังชัดอยู่นะครับลายที่ออกจากโรงงานแล้วก็ส่วนเรื่องเบาะนะก็นั่งสบายนะครับเบาะใหม่ๆสภาพข้างในทุกอย่างไม่มีอะไรชำรุดไม่มีอะไรโทรมนะครับแล้วก็ ใช้งานได้ยาวๆนะครับผ่อนสบายนะครับเดือนละ 4,000 บาทนะครับสามารถออก รถคันนี้นะครับได้ทุกอาชีพนะครับไม่ว่าจะอยู่ต่างจังหวัดก็ออกได้นะครับเดี๋ยวเราไปดูข้างหน้านิดนึงให้ดูกันนะครับว่า สภาพนะครับเป็นยังไงนะครับเครื่องยังเดินนิ่งนะครับ รถคันนี้นะ แล้วก็แถมนะครับประหยัดด้วย นะครับใครอยากประหยัดนะครับใครอยากใช้ ก็ใช้นะครับใครไม่อยากใช้ก็ไม่ต้องใช้นะครับรถคันนี้นะครับเห็นไหมครับติดแก๊สมาให้เรียบร้อยนะครับแล้วดูนะครับแก๊สใหม่ๆ นะครับแก๊สใหม่ๆนะครับ เห็นไหมครับหม้อต้มนะครับใหม่ๆท่านไม่ต้องกลัวนะครับว่าอันตรายนะครับรถโตโยต้านะครับเป็นอะไรที่ทนมากนะครับกับเรื่องระบบแก๊สนะครับแล้วก็หน้าเดิมนะครับคานเดิมน็อตนะครับไม่มีขยับสวยงามนะครับเราก็มาต่อกันนะครับที่ Honda นะครับตัวนี้ก็จะเป็นรถปี 2007 นะครับ Honda ZX นะครับตัว Minor Change แล้วนะครับรถสภาพสวยๆนะครับเดิมๆนะครับทั้งคันนะครับเรามาดูรายละเอียดนะครับไฟหน้านะครับยังตาใสอยู่นะครับอาจจะมีบ้างนะครับเล็กๆน้อยๆนะครับเดี๋ยวเราทำการขัดให้เงาวับเลยนะครับแล้วดูสีนะครับดูช่องไฟนะครับต่างๆนะครับ เสมอกันนะครับสองฝั่งเท่ากันนะครับบ่งบอกว่ารถคันนี้นะครับรถเดิมแล้วก็จะมีไฟตัดหมอกนะครับข้างล่างสวยงามนะครับแมทกับตัวรถลายล้อแม็กนะครับ ลายล้อแม็กนะครับก็จะเป็น ลาย6ก้านนะครับของ Honda นะครับรถ ล้อเดิมๆนะครับติดออกมานะครับแบบนี้เลยนะครับแล้วดูนะครับยางขนยังไม่หลุดนะครับยางพร้อมใช้งานนะยางใหม่ๆใครเห็นรถคันนี้นะครับวันนี้ปี 2007 นะกับ Honda City ZX คันนี้นะครับสีเทานะครับสีเทาวันดีวันนี้ขายในราคา 179,000 บาทนะครับ 179,000 บาทนะครับสามารถกู้ไฟแนนซ์ได้ถึง 170,000 บาท นะครับ 170,000 บาทนะครับดาวนิดหน่อยนะครับและถ้าเกิดว่าใครอยากผ่อนนะครับคันนี้ก็จะผ่อนอยู่เดือนละประมาณ ตีว่าสักประมาณ 3,000 นะครับ 3,000 เหมือนผ่อนมอไซค์กับรถสภาพเดิมๆสวยๆนะครับแล้วก็ได้ภายในสวยด้วยเดี๋ยวเราจะลงไปดูทีละจุดนะครับว่ามันสวยยังไงนะครับมาต่อนะครับตัวนี้นะครับก็จะมีไฟเลี้ยวนะครับอยู่ตรงข้างแก้มนะครับ อยู่ตรงข้างแก้มนะครับแล้วก็ กระจกมองข้างนะครับก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับตัวนี้ยังไม่ใช่ มีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างยังไม่เป็นนะครับแล้วก็สิ่งที่ Honda นะครับชอบทำมาตรงนี้นะครับกระจก นะครับ ไว้มองเป็นจุดอับนะครับตัวนี้แล้วก็เป็นกระจกเดิมนะครับไม่เคยไปกระแทกมาจากที่ไหนนะครับยังเป็นกระจกเดิมของ Honda นะครับมือจับเป็นโครเมียม นะครับมือจับเป็นโครเมียมนะครับและตัวนี้ตัวกันขอบประตูนะครับเวลาเปิดประตูนะครับมันมองว่า มือจับนะครับจะอยู่สูงกว่าแต่จริงๆตัวนี้จะอยู่สูงกว่านะครับเวลาเปิดประตูมาเสร็จปุ๊บนะครับอาจจะชนเสานะครับตัวนี้ไว้กันได้ นะครับไว้กันได้นะครับตัวนี้มาดูนะครับไฟท้ายใสๆนะครับคันนี้นะครับไม่มีแตกนะครับภายในไม่มีชำรุดนะครับยังสวยๆใสๆกิ๊กๆนะครับ พร้อมใช้จริงๆนะครับและแถมยังให้เซ็นเซอร์มานะครับ2จุด นะครับให้เซ็นเซอร์มา2จุดนะครับแล้วก็ให้ปีกบนมาด้วยนะครับตัวนี้ต้องมีนะครับ City นะครับมีไฟเบรกด้วยนะครับ3จุดรถคันนี้นะครับเดี๋ยวจะเปิดให้ดูนะครับว่า เป็นยังไงนะครับสภาพข้างหลัง มันกว้างจริงๆไหมมันกว้างเหลือเกินนะ มันกว้างจริงนะครับดูนะเดิมๆนะครับเปิดให้ดูนะครับตั้งแต่แผงประตู นะครับแผงประตูไม่ใช่เป็นพลาสติกขึ้นรูปนะครับ เป็นหนัง กดลงนะครับนิ่มนะครับเป็นหนังนะครับเห็นไหมครับแล้วก็ภายในนะครับก่อนที่เข้าไปดูภายในนะครับดูขอบประตูนะครับเดิมๆบางๆนะครับผมเบาะนะครับเอ็นมาเกินเสานะครับเบาะเอ็นมาเกินเสานะครับ แล้วจะพูดเหมือนเดิมนะครับ <laughs> ว่ามันไม่อึดอัด มันก็ต้องพูดแบบนี้นะครับว่ามันไม่อึดอัดนะครับมันกว้างจริงเปิดเข้ามาปุ๊บนะครับห้องโดยสารนะครับ มันกว้างนะครับดูจากข้างนอกนะครับมันเหมือนว่าเล็กมากนะครับแต่ว่ามันไม่เล็กนะมันกว้างแล้วก็ท้ายรถนะครับสามารถใส่ของได้เยอะมากนะครับที่เห็นเมื่อกี้นะครับใส่ของได้เยอะจริงๆนะเดี๋ยวเราไปต่อข้างหน้านะครับตากล้องครับเปิดเลยครับไล่มาเลยนะครับไล่มาตั้งแต่แผงข้างประตูนะครับเห็นไหมครับสวยงามทุกอย่างนะครับไม่มีอะไรแตกหักนะครับลำโพงนะครับยังฝังอยู่ที่แผงข้างประตูเรียบสนิทนะครับสวยงามนะครับแล้วก็ซอกประตูต่างๆนะครับดูดีนะไม่มีทำมาไม่มีโป๊นะครับไม่มีเชื่อมไม่มีดึงตัวถังอะไรใดทั้งสิ้นนะครับ พอเปิดมาเสร็จปุ๊บนะครับเห็นไหมครับ สุดยอดนะครับและเรื่องแอร์นะครับผมบอกได้เลยฉ่ำมากนี่ครับเย็นมากนะแล้วแอร์ของเขานะครับจะเป็นลักษณะนี้นะครับตัว ZX นะปรับขึ้นปรับลงแบบนี้นะครับสิกดีนะครับแล้วก็เลื่อนซ้ายเลื่อนขวานะตัวนี้ก็ให้ MP3 มาแล้วนะครับมีเครื่องเล่นนะครับดูนะครับ match กับตัวรถนะครับดูนะครับดูดีนะดูดีดูแพง นะครับตัวนี้ส่วนนะครับแรงลมนะครับ ลมจากภายในรถหรือลมจากภายนอกนะครับง่ายๆนะครับเปิดปิดแบบนี้นะครับแล้วก็ตัวนี้ AC นะครับตัวนี้ก็ไล่ฝ้า นี่ก็ปรับแรงลมนะครับทิศทางลม ความแรงของลมนะครับอุณหภูมิลมนะครับแล้วก็มีตัว ที่จุดบุหรี่มาให้ด้วยนะครับ เก็บของนะครับพวกเศษลงเศษเหรียญได้นะครับเล็กๆน้อยๆนะครับรถรุ่นเก่าๆนะเห็นไหมครับช่องอะไรต่างๆนะครับและอุปกรณ์ต่างๆนะครับยังไม่มีการแตกไม่มีการหักนะครับยังใช้งานได้ปกตินะครับทุกช่อง นะครับพวงมาลัยนะครับจะเป็น พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับปรับเกียร์เพิ่มเกียร์ได้นะครับและตัวนี้นะครับให้ตัว7 speed มานะครับเป็นปี 2007 นะครับตัวนี้7 speed มานะครับเห็นไหมครับบ่งบอก นะเดี๋ยวเราไปดูข้างหน้านะครับว่ามันสวยไหมมันยังไงไหมนะครับเดี๋ยวพาไปดูห้องเครื่องนะครับดูตั้งแต่ตัวกันความร้อนนะครับเดิมๆนะครับสติกเกอร์เดิม นะครับมีมกนะครับรถเดิมนะครับไล่มาตั้งแต่ฝาโปร่งนะครับมาตะเข็บข้างต่างๆ สิ่งที่อยากให้ดูนะครับดูนะครับน็อตไม่มีขยับ นะครับรถไม่มีขยับนะครับรถคันนี้นะครับรถเดิมๆเครื่องยังดูสะอาดสะอ้านนะครับคานเดิมเพจนะครับบ่งบอกได้เลยนะครับไม่มีไปกระแทกมาจากที่ไหนนะครับรถคันนี้ประวัติดีใสสะอาดและรถพร้อมใช้งานมากๆนะครับผมต้องเรียนแจ้งลูกค้าที่รักทุกท่านนะครับพร้อมใช้งานมากๆวันนี้ผมตองหนึ่งต้องขอจากกันไปก่อนครับสวัสดีครับ
ไรครับ